เอ้ย มันหุ่นกระป๋องอะไรเนี่ยมันมายิงแสงใส่ไดโนเสาร์เราเนี่ย เอ้ย ปลาหรือคนเนี่ยหัวเป็นปลาขาเป็นคนตัวประหลาดหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย มันใช้มือจับหุ่นยนต์มาขโมยไดโนเสาร์เราไปแล้ว นั่นไงไทรเซราทอปส์โดนมันจับไปแล้วนะชา นะชานะชา มันจับไดโนเสาร์ไปให้ไข่เอเลี่ยนกิน ใช่แล้วล่ะพ่อว่า
ตื่นขึ้นมาลูกน้องของฉัน
อ้าว มันปลุกซอมบี้ขึ้นมาที่จูราสสิกพาร์คเรา
ไดโนเสาร์อยู่ไหน
ดูสิมันร้ายกาจน่าดูเลยนะเจ้าซอมบี้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย